สวัสดีครับผม KPCP นะครับผม สำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็พาเพื่อนๆนะครับมารับชมระบบไฟ3เฟส4สาย ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นะครับปลอกสีขาวนะครับที่เป็นสายนิวตันนะครับผม อันนี้นะครับแล้วก็จะมีเส้นเล็ก1เส้นนะครับที่พ่วงกันอยู่นะครับ ที่เพื่อนๆเห็นกันอยู่นี้นะครับก็คือระบบสายกราวนะครับผม อันนี้นะครับที่ผมถ่ายทำให้ดูนี่นะครับผม อันนี้นะครับก็คือสายกราว ที่การไฟฟ้าเขาบังคับให้เราพ่วงสายนิวตันกับสายกราวเข้าถึงกันนะครับผม แล้วการไฟฟ้าเขาก็ทำ เหมือนเราเช่นกันนะครับผม นี่เป็นมาตรฐานของเขาเลยนะครับ นี่นะครับก็คือเส้นนี้นะครับผม ก็คือสายกราวนะครับผมแล้วก็ทำการตอกหลักกราวนะครับลงดินนะครับผม นี่ก็เทปูนทับอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้นะครับเขาไม่ใช่ว่าบังคับเราอย่างเดียวนะครับผมแต่เขาก็ทำด้วยนะครับ อันนี้นะครับ ตรงปลอกสีขาวนั่นเลยนะครับเส้นใหญ่ๆนั้นก็คือเป็นเส้นที่ต่อออกไปใช้งานเป็นเส้นนิวตันนะครับผม นะครับ แล้วเขาก็ทำการตอกหลักกราวเพิ่มนะครับตรงที่เป็นโครง รั้วเหล็กนะครับผม ตามจุดต่างๆนะ